โอ้ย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  มาเหยียบที่ข่อยเฮ็ดหยัง
เอ้าที่มึงได้นอนเนี่ย
เออที่ข่อยนั่นแหละเจ้าที่เขาไปเหยียบเฮ็ดหยังนั่นเนี่ย เบิ่งพ่อเจ้าเนี่ยเหยียบที่ข่อยน่ะ
อุ้ยที่ดินนั่นก็ห่วงเนาะ
เฮ้ยเนาะ บ่ได้เด้เนี่ย ที่ของผมเนี่ย มาเหยียบจังซี่บ่ได้เด้พ่อเฒ่า
เอ้าที่น้อยๆมึงก็ห่วงติ
หวงแล้วเนาะ ยกให้แล้วยกให้แล้วก็ต้องเป็นที่ข่อยมันบ่ก้อย
เออก็แม่นอยู่
เออ
กูย่างผ่านซื่อ
ผ่านก็บ่ได้ที่เจ้าต้องกว้างต้องขวางเจ้าสิมาผ่านอย่างทีหน่อยๆของข่อยข่อยเอาไว้นอนยืนนี่ เจ้าผ่านบ่ได้เด้ ยังอีกยังบ่ออกอีก บ่ออกบ่ข่อยแจ้งความจับเจ้าเด้
บ่กอ
ฮะ
บ่กอ
เออออกไป บ่ได้เด้ที่ข่อยได้เนี่ย
แล้วมึงมายืนที่กูเห็นไหมเนี่ย
ฮะ
ที่กูนี่เนี่ย
ไหน
เนี่ยมึงยืนอยู่เนี่ย มึงเข้าไปที่มึง
ที่เรา
เหรอ
เออ
เอา
มึงเข้าไป
ที่เจ้าอยู่ไหนเข้าไป
ที่กูนี่เนี่ย
เหรอ
เออมึงเข้าไปที่มึงพุ่น เออหาหน้าที่มึงอะ มึงอยู่ในที่มึงนะมึงห้ามออกมา
ออกบ่ได้
บ่ห้ามออกมาเหยียบที่กู
บอกก้อย
อย่าเลยบ่ต้อง
บ่ได้บ่
บ่ได้ห้ามเหยียบที่
เด้อ
โอ้ยเดี๋ยวปวดหัวกับพ่อเฒ่ากับลูกเขย
อย่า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 
เอา แล้วข่อยสิเมื่อบ้านจังไดอ่ะ
อ้าวแล้วแต่หัวมึงแล้ว
เอา ข่อย ออกไป
บ่ได้
เอาแล้วสิกลับบ้านได้บ่
ห้ามเหยียบแล้วแต่ปัญญามึงไปอย่างใดก็ออกไปอย่างใดก็สร้างมึงแล้ว
เอา
เอาบัดเนี่ย เจ้าไปว่าให้เราก่อนเนาะ
เจ้าต้องเอาข่อยเมื่อบ้านได้ก้อย
แล้วแต่สู้อีกห้าแน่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 
ที่เจ้า
เออ
ที่ข่อยทำนี่ได้เนาะ
เออสำเร็จแล้วที่มึงน่ะ
เออ
อย่าให้กูฮู้นะ ว่ามึงเหยียบที่กูไปอ่ะ
เอาแล้วข่อยสิกลับบ้านจังได
แล้วแต่มึงมีปัญญาไป
บ่ ห่วย ลบไปก้อย ข่อยสิกลับบ้าน
ก็แบบไหน
เหยียบหญ้าไป
เยียบยา
บ่ได้เหยียบที่แล้วเด้เหยียบหญ้า
โอ้ยมาหาเด็กดัก
เหยียบหญ้านี่หญ้าเด้นี่หญ้า
เออยาเอา
มึงเหยียบที่กูไปยัง
เหยียบหญ้าค่อยเหยียบหญ้าไป
ขาดได้ลากเอ้ย เด้อเด้อ
เหยียบหญ้ายังว่าเหยียบหญ้าไปนั่นหญ้านี่หญ้าเห็นไหมหญ้า